ภาษีน่ารู้
มนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะคะจะถูกนายจ้างหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ตรงกับจำนวนที่ต้องเสียจริง แต่พอเวลามาเสียภาษีประจำปี หลายคนกลับเสียภาษีเอาไว้เกิน เป็นเพราะอะไรเราไปฟังคำตอบกันค่ะ
โดยทั่วไปผู้เสียภาษีที่มีเงินได้จากการจ้างแรงงาน จะต้องแจ้งข้อมูลส่วนบุคคลให้กับนายจ้าง เพื่อนำไปใช้ในการคำนวณเสียภาษีประจำปี แต่ที่ผ่านมาผู้เสียภาษีหลายรายมีรายการค่าลดหย่อนเพิ่มขึ้นในระหว่างปี แล้วไม่ได้แจ้งต่อนายจ้างให้ทราบ รายการลดหย่อนเหล่านี้มีผลต่อการคำนวณภาษีเงินได้ทั้งสิ้น เมื่อถึงเวลาต้องยื่นแบบภาษีประจำปี จึงทำให้ถูกหักภาษีไว้เกินกว่าที่จะต้องเสียจริง ซึ่งท่านก็จะได้รับภาษีนั้นคืนครับ
รู้แบบนี้แล้วเวลามีค่าลดหย่อนใหม่ๆเพิ่มเติม อย่าลืมแจ้งให้นายจ้างได้ทราบกันนะคะ จะได้ไม่ถูกหักภาษีเอาไว้เกิน เสียภาษีให้พอดีย่อมดีกว่าแน่นอนค่ะ